เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าที่โกดัง 3 กันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะจะเห็นน้องจ๊ะจ๋าลงคลิปทีหน่อย แล้วก็จะเจอน้องจ๊ะจ๋าอยู่โกดัง 3 นะคะ เรื่อยๆเลย เพราะว่ารถเข้ามาเยอะมากค่ะช่วงนี้ และเป็นมีแต่คันแบบว่าไมล์น้อยๆนะคะ สภาพเดิมๆเลย น้องจ๊ะจ๋าก็จะรีบมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ สภาพที่ยังไม่ได้ล้างแบบนี้นะคะ แล้วลูกค้าจะได้เห็นเลยว่าตรงไหนที่น้องจ๊ะจ๋าต้องได้เก็บรายละเอียดไปบ้าง แล้วตรงไหนที่ลูกค้าได้ความคุ้มค่านะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว X Series ตัว 1.9 เกียร์ออโต้ 4 ประตู Hi-Lander ค่ะนะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 1,017,000 บาท 1,017,000 บาทนะคะ ตอนนี้ราคาหายไปเกือบ 35% เหลือเพียง 749,000 บาท ไมล์ 65,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ดูให้คุ้มค่านะคะคันนี้มองถึงความคุ้มค่าป้ายแดงล้านกว่านะคะ มาหาที่เพชรยนต์ราคาเหลือแค่ 700,000 นิดๆ ฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 บาทค่ะ รถมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะท่านผู้ชมนะคะ รถมาจากจังหวัดพิษณุโลก รถเดิม รถบ้านมือเดียวนะคะ สวยมากนะคะ แค่ยังไม่ได้คลีนยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ขัดสีนะตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะเหลี่ยมสันตัวรถเนี่ยนะคะ เดิมหมดเลยนะคะ ลูกค้าตัว X Series เขาจะมีจุดเด่นในส่วนของตัวเนี่ยหน้ากากนะคะคาดฝากระโปรง มาพร้อมโลโก้ Isuzu นะคะ กระจังหน้าสวยๆนะคะ พร้อมชุดแต่งแบบนี้ยิ่งเป็นสีดำยิ่งดูดุดันและเข้มข้น สีทรงเสน่ห์สีทรงอำนาจนะคะ ใครที่ถูกชะตาถูกโฉลกกับสีดำนะคะ แล้วมองหารถมือสองและเป็นตัว Isuzu D-Max คันนี้รีบคว้าค่ะนะคะสเกิร์ตเนี่ยรอบคันอยู่แล้วนะคะ ชุดแต่งของ standard โรงงานทั้งหมดไม่มีแปลงนะ แก็บด้านข้างสวยเดิมนะคะ คิ้วซุ้มล้อสวยใหม่นะคะ มาพร้อมสติกเกอร์นี่ไม่ใช่สติกเกอร์เป็นสัญลักษณ์นะคะ ตัว X เลยนะ กระจกนะคะไม่มีชำรุด ไฟเลี้ยวมองข้าง LED ไม่มีแตก กันศาสตร์ก็ติดให้มาสีดำฟิล์มขนาด 60 รอบคันติดให้มาแล้ว เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะคะ ลูกค้า สวยเดิมมาก เดี๋ยวน้องก็จะให้ดูใต้บอกโช้คสักนิดหนึ่งใต้กระบอกโช้คนะเบ้าโช้คนะคะ ลูกค้าดูได้เลย รถไม่มีแปลงจริงๆนะคะ ไม่มีการโหลดเตี้ยตกแต่งมานะคะ ล้อแม็กนะคะ ได้แม็กในส่วนของซีรีส์ยาง 265/60 R18 นะคะ แม็กแท้แม็กเดิมนะคะ เป็นสีดำนะคะ ลายสปอร์ตพร้อมดิสหน้าดำหลังนะคะ สกรู6รู ยางเนี่ยติดรถมาปี 22 เลยนะคะ ยางติดรถมาปี 22 วิ่งไป 65,000 แต่ว่าเดี๋ยวน้องจ้าจ๋าเนี่ยจะเปลี่ยนยางให้ใหม่เลยนะคะ ดูสภาพยางแล้วน่าจะใช้งานต่อมาได้แล้วค่ะลูกค้านะเหมือนว่ารถคันนี้ใช้อยู่ในทางดินแดงนะคะ ดูจากสภาพยางแล้ว แต่เดิมนะคะไม่มีชนดูจากเหลี่ยมสันนะคะ ตัวรถเดิมมากที่เปิดเนี่ยให้ Smart Entry แล้วเรียบร้อยนะคะ บันไดทางขึ้นสวย ถ้านึกถึงกระบะเนี่ยนะคะ ถ้านึกถึงกระบะมองหากระบะที่เพชรยนต์ ก็ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะนึกถึงจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะนี่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวก็จะมีเก็บรายละเอียดให้นะคะก็จะเป็นอาซีนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราติดให้นะตรงนี้มันไม่ได้ชนไม่ได้โดนชนอะไรนะคะแค่กิฟอาจจะหลุดออกนะคะเดี๋ยวใส่ให้ใหม่ตรงนี้นะคะไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าอยากให้เห็นเลยว่าเอ้ยตรงนี้น่ะมันเดิมนะเดี๋ยวน้องจ๋าเก็บให้นะคะจ๊ะจ๋าเชื่อว่าลูกค้าที่ซื้อรถมือสองเขาไม่ได้ซีเรียสตรงจุดนี้นะคะเราเบิกมาเราก็เบิกของแท้ศูนย์ให้เหมือนเดิมนะเพราะว่ารถมันมี warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่ค่ะลูกค้า อ่ะตัว roll bar ด้านหลังนะคะสวยไม่มีเรื่องทรงเรื่องสีไม่มีรอยขีดเลยนะคะแค่สีดำเนี่ยมันจะมีรอยขนแมวบ้างธรรมดาแค่เราขัดสีเราเคลือบสีเนี่ยก็จะปกติไม่ได้แตกต่างจากป้ายแดงเลยคันนี้หนูบอกเลยนะคะน่าจะไปไวนะคะไฟท้ายนะคะไม่มีร้าวนะท้ายแท้ท้ายเดิมเหลี่ยมสันด้านข้างลูกค้าดูเลยนะคะเส้นตรงคมแบบนี้เป็นสัน แล้วก็จุดที่ไม่ดูไม่ได้เลยก็คือแคสซี ลูกค้ากลัวมากลูกค้ากลัวมากว่าแคสซีเนี่ยกลัวไม่เดิมกลัวแคสซีโดนตัดแต่งตัดต่อหัวตัดต่อหัวท้ายมาลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ นี่เดิมนะคะเพราะว่าถ้ารถมันตัดต่อหรือว่าต่อแคสซีใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะในสำเนามันจะมีบอกนะคะซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเราไม่รับจัดไฟแนนซ์เราไม่รับซื้อเข้ามาอยู่แล้วนะคะเราเน้นเดิมนะล้อแม็กด้านหลังนะคะดูความสวยความใหม่ ก็ไม่มีรอยเบียดเลยรอแค่สปาแค่นั้นเองตัวรถเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะลูกค้านี่ซีลตรงเนี้ยสภาพเล็กๆน้อยๆจะให้ชมว่ามันเดิมมันใหม่นะ roll bar ก็เท่ๆเลย มาพร้อมกับกล้องถอยสติกเกอร์ไม่มีลอกนะคะ พร้อมโลโก้ X Series อยู่ครบชัดเจน น้องจ๊ะจ๋ากล้าให้ลูกค้าชมนะ ความจริงเนี่ย รอให้เสร็จก่อนก็ได้นะคะแล้วมารีวิวแต่ว่าถ้ารอให้เสร็จก่อนเนี่ยจ๊ะจ๋าเชื่อเลยว่ามาไม่ทันนะแต่ถ้าคุณลูกค้ายังกังวลยังลังเลถ้าคันนี้ไม่ติดจองก่อนน้องจ๊ะจ๋าจะเอามา รีวิวซ้ำให้อีกหนึ่งรอบแต่เชื่อเลยค่ะลูกค้าต่อให้ดูตอนนี้นะคะกับรถเตรียมใหม่เสร็จเนี่ยมันคนละอย่างกันอยู่แล้วแต่วันนี้ที่เอามาให้ชมเนี่ยเพราะว่าอยากให้เห็นความจริงใจกับ รถของจ๊ะจ๋านะคะที่เข้ามาทำไมน้องจ๊ะจ๋ากล้ารีวิวให้ดูสภาพแบบนี้ นะทำไมกล้ารีวิวให้ดูแบบนี้ลูกค้าบางคนเขาอาจจะแอนตี้โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยซื้อรถมือสองหรือว่าไม่เคยศึกษาเรื่องรถมือสองก็จะแอนตี้ในเรื่องนั้นแต่ว่าสำหรับ FC น้อยจ๋าส่วนใหญ่แล้วนะคะเรื่องนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยมากนะคะเพราะว่าลูกค้าคนที่ซื้อรถมือสองเนี่ยเขาเข้าใจอยู่แล้วรถเข้าใหม่ก็สภาพแบบนี้เพราะว่าเราซื้อรถมือสองนะคะตรงนี้น้อยจ๋าเรียนตามตรงนะคะอ่ะส่วนของเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลตรงนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าดูรถให้ชอบดูให้ถูกชะตาดูให้ถูกใจนะคะถ้าชอบก็กลิ้งกลางกันเข้ามามาดูรถมาจองจัดไฟแนนซ์ได้นะคะชอบก็จองไม่ชอบก็ไม่จองนะคะอ่ะ ตัวนี้นะคะ น็อตสภาพโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะคะ ท่อเก็บสายไฟตัวสะโพกซ้ายสะโพกขวาไม่มีแกะไม่มีถอดเลยค่ะท่านผู้ชมนะตรงนี้ดูเลย liner เนี่ยแกะให้ดูนะช่วงล่างน้ำไม่มีท่วมไม่มีชนไม่มีตีลังกาม้วนหน้าม้วนหลังมาแน่นอนเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะคะมาตรวจสอบ inspector ให้อีก274รายการลูกค้าไม่ต้องเสียตังค์อีก 2,000 3,000 ชั่วโมงหนึ่งนะคะตรงนั้นเก็บตังค์ไว้เลยจ๊ะจ๋ายินดีให้คำแนะนำแล้วก็ยินดีให้การตรวจสอบรถนะคะของน้องจ๊ะจ๋านะฝาท้ายเนี่ยเดิมสวยนะคะแน่นอนชัดเจนค่ะลูกค้านี่นะคะ แบบแท้นะคะแท้เดิมเลยนะคะลูกค้า นี่ แคสซี นะคะแคสซี ไม่มีตอกไหมมีปั๊มไหมไม่มีตัดต่อแน่นอนนะคะเดิมมากและดูใหม่มากนะคะล้อแม็กฝั่งขวาด้านหลังก็ไม่มีการดัดแปลงไม่มีรอยขูดระเบียดค่ะ เราดูในส่วนของตัวล้อด้านหลังฝั่งขวาถัดไปแล้วนะคะเหลี่ยมสัน 45 องศานะคะลูกค้าต้องยืนมองตรงนี้นะ1สีมีเพี้ยนไหม2เหลี่ยมสันตรงนี้มันมีรอยโค้งผิดปกติหรือเปล่าถ้าเหลี่ยมสันยังคมเหมือนเดิมหรือว่ายังตรงเส้นตรงเหมือนเดิมแสดงว่ารถคันนี้ไม่ได้มีการแก้ไขดัดแปลงมาไม่มีการชนมาค่ะนี่นะคะดูง่ายๆเลยนะคะรถมือสองทุกวันบางคนบอกว่าเขาทำเนียนลูกค้าใช้มือสัมผัสก็รู้แล้วนะคะถ้าดูด้วยตาเปล่าเสร็จปุ๊บใช้มือสัมผัสค่ะนะคะลูกค้าอ่ะตัวแผงประตูด้วยความใหม่นะคะนี่ความใหม่ สวยเดิมนะคะเดินด้ายตะเข็บสีแดงแผงนะคะ ที่พักแขนเป็นหนัง soft touch ก็ไม่ชำรุดนะ จะจ๋าให้ดูความใหม่ น็อตคานเสาบี้นะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดเลยนะคะท่อเก็บสายไฟนะคะตัวน็อตเดิมโครงสร้างเดิม ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะคะก็จะมีการ clean ทำความสะอาดให้นะคะรถบ้านนะนี่แผงประตูฝั่งโน้นก็ดูสดใหม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม headroom เป็นสีดำนะคะมีลำโพงนะคะบนด้านศีรษะให้ด้วยตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะทรงหุ่นยนต์นะคะเดินได้ตะเข็บสีแดงซึ่งตัว X Series เนี่ยชุดแต่งเขามันจะเป็นดำแดงอยู่แล้วนะคะก็คล้ายๆถ้าเปรียบเทียบกับตัว TRD ของแบรนด์ Toyota ก็จะเป็นตัว TRD นะนี่แอร์หลังมีให้แล้วนะคะแล้วก็จะมีที่เสียบ USB ให้ด้วยนะคะไม่ต้องแย่งกันนะกับข้างหน้าตรงนี้ก็ใส่ที่เก็บเหรียญ มีที่แขวนสัมภาระให้นะคะ40 กิโลกรัมนะคะแล้วก็มีเบาะกระเป๋าจิงโจ้ให้ที่ไม่มีการขาดไม่มีรอยชำรุดนะคะลูกค้าสวยมากนะคะมีราวจับบันไดทางขึ้นให้ด้วยนะคะรอแค่ให้น้องจ๊ะจ๋าสปาเท่านั้นเองรถคันนี้จะสมบูรณ์แบบ 98% เลยนะคะ มาดูแผงประตูฝั่งคนขับค่ะแผงประตูฝั่งคนขับก็ไม่มีชำรุดเช่นกันนะคะดูกระจกออโต้1บานนะคะ ที่พับกระจกนะคะที่ล็อกกระจก central lock ทุกอย่างมีครบดูความใหม่ความสวย ถัดมาน็อตคานเสา A ซึ่งทุกคันน้องจ๊ะจ๋าจะให้ลูกค้าดูอยู่แล้วนะคะต้องให้ดูทุกคันค่ะลูกค้าเพราะว่าดูได้เลยนะคะสีรอยแต้มไม้จากโรงงานอยู่ครบทุกอย่างเลยนะคะ scuff plate สีเงิน metallic นะคะสีโครเมียมนะนี่ปั๊มโลโก้ D-Max สวยนะคะ ที่พับหูช้างที่ล็อกหูช้างนะคะ QR code ไม่ลอกออกนะคะน็อตคานเสา B ไม่มีแกะไม่มีถอด มาพร้อมเบาะตรงคนขับ กับคนข้างคนขับก็จะมีการนะคะปักนะคะตัว X นี่เบาะแท้เบาะเดิม นะคะไม่มีขาด สวยเดิมมากอันนี้คือให้ดูเรียวๆแบบละเอียดเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ FC ของน้องจ๋าส่วนใหญ่ไม่ซีเรียสนะในเรื่องของแบบเอ้ยเล็กๆน้อยๆนะเพราะว่ามันเป็นรถมือสองแต่ลูกค้าเขาจะเน้นย้ำในเรื่องของส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นไมล์แล้วก็ความเดิมโครงสร้างตรงนี้จะเน้นย้ำนะคะและการบริการหลังการขายที่ลูกค้ามั่นใจทำให้ยอดขายของเพชรยนต์เนี่ยไม่มีตกนะคะก็คือเรื่องคุณภาพนั่นเองนะ Apple CarPlay มีค่ะรับสายวางสายนะคะ Cruise Control มีแล้วเรียบร้อยนะคะหนัง soft touch นะพวงมาลัยเดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดง แอร์นะคะตัวนี้โอ้โหเย็นเหมือนกันนะ อากาศร้อนๆนะคะนั่งแอร์เย็นๆเนาะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะคะแต่ว่าระบบสัมผัสหรือว่าหน้าจอเนี่ยก็จะเชื่อมต่อบลูทูธมี iPod มี USB วิทยุนะคะมี VTR คำว่า VTR เนี่ยก็คือถ้าลูกค้าจะมีตัวแปลงตัวหนึ่งถ้าลูกค้าซื้ออยู่ในแอปนะคะต่างๆเนี่ยเราสามารถมาเชื่อมต่อจากตรงนี้ได้เลย นะนี่เห็นไหมคำว่า AUX เราเชื่อมต่อเราสามารถดู YouTube ผ่าน ตรงนี้ได้เลยนะลูกค้าคุ้มนะคะราคาหลักร้อยนะคะถ้าลูกค้าจะซื้อมาเชื่อมต่อนะ อ่ะคอนโซลเกียร์ดูใหม่นะคะมีถุงหุ้มเกียร์ภาพเดิม อ่ะที่ เบรกมือนะคะกุญแจก็จะเป็นลักษณะกุญแจแบบนี้ นะคะกุญแจ ที่พักแขนเดิมนะคะตัวเบาะหนัง นี่คนข้างคนขับก็ไม่มีชำรุดมีกล่องคูอันนี้ให้ด้วย cool box นะใช่ cool box หรือเปล่าลูกค้าเดี๋ยวจ๋าดูเป็น อ๋อไม่ใช่นะคะเป็นช่องเก็บของเฉยๆไม่ใช่กล่อง cool box นะเก็บสัมภาระเก็บของอันนี้ก็ที่ เก็บสัมภาระเก็บเอกสารต่างๆนะคะลูกค้านี่ นะนี่แต่คันนี้ไม่ได้มีคู่มือมานะ คันนี้ไม่ได้มีคู่มือมา อ่ะนี่ แล้วก็คอนโซลด้านหน้า ไม่มีซีดไม่มีขาวนะ กระจกด้านหลังนะคะไม่มีชำรุด ที่ใส่แว่นระบบไฟ เป็นไฟส้มนะคะ ที่บังแดดนะคะมีกระจกแต่งหน้าให้มีไฟสองหน้าให้ อ่ะออปชั่นก็คุ้มราคาค่ะลูกค้าเพราะว่าป้ายแดงโคตรแพงเลย ป้ายแดงแพงมากนะหนูบอกเลยตั้ง1,700,000 ตั้ง1,017,000เกือบ1.2 ล้าน นะ ลืมบอกไปว่ามีโหมด auto stop แล้วนะคะนี่ มีโหมดกระลื่นถลายครบ ไปดูห้องเครื่องยนต์กับจ๊ะจ๋ากันค่ะลูกค้าน้องก็จะสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะแล้วก็จะให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ไมล์ 65,000 กิโลนะคะน้องจ๋าจะให้ชมแล้วก็จะให้ดูความสวยความเดิมไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันค่ะ นะคะมาดูสภาพเครื่องยนต์นะคะฝาครอบเครื่องเดิมนะคะฝาครอบเครื่องเดิมไม่มีการแก้ไขไม่มีรอยชำรุดนะคะเครื่องยนต์ขนาด 1.9 แล้วไม่ใช้เพียงไปเพียง 65,000 กิโลนะคะตัวเครื่องยนต์นะคะลูกค้าสังเกตได้เลยว่าจะไม่มีการตกแต่งไม่มีการดัดแปลงเครื่องยนต์มาแต่อย่างใดนะคะและตัวเครื่องยนต์นะคะไม่มีรอยซึมไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องแต่อย่างใดเน้นเดิมเน้นสวยเสียงเครื่องยนต์ค่อนข้างจะเงียบและนิ่งนะคะนี่สีรอยแต้มมาร์กจากโรงงานนะคะปั๊ม ABS ต่างๆนะคะตัวน็อตนะคะตัวฝากระโปรงนะคะโครงสร้างเดิมนะคะน็อตแก้มขวานะคะสภาพเดิมนะน็อตแก้มขวาเนี่ยสภาพเดิมๆเลยนะคะท่านผู้ชมนะนี่ตัวคานหน้าเนี่ยสภาพเดิมนะคะน็อตสีรอยแต้มมาร์กเดิมนะคะ เสากลางยึดคานนะคะก็ไม่มีรอยเบี้ยวไม่มีรอยแก้ไขนะเพราะว่ารถไม่เคยมีชนฝาหม้อน้ำไม่มีโก่งไม่มีรอยขี้เกลือไม่มีรอยกระเด็นกระเซ็นมาแน่นอนนี่กิ๊บล็อกต่างๆลูกค้าดูรายละเอียดได้เลยนะแผ่นเพจนะคะไม่มีการตอกใหม่ปั๊มใหม่นะลูกค้าขอดูสำเนากับน้องจ๊ะจ๋าได้เลยถ้าลูกค้ากังวลว่ารถคันนี้ไม่เดิมนะเนี่ยน็อตแก้มซ้ายค่ะนะคะดูกับน้องจ๊ะจ๋าไปพร้อมๆกันนะคะอยากให้สบายใจกว่านี้นะคะลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาชมรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์กับน้องจ๊ะจ๋านะคะซึ่งบริษัทของเราเปิดทำการทุกวันน้องจ๊ะจ๋ามีบริการจัดไฟแนนซ์หรือว่าน้องจ๊ะจ๋าสามารถ นะคะ support ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยขอย้ำน้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองทุกเคสนะคะตั้งแต่ต้นจนจบยันบริการหลังการขายแล้วก็ในส่วนของ ตัว รับประกันนะคะบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มเรื่องประกันเครื่องเกียร์เราก็มีให้นะคะอยากให้ลูกค้าเนี่ยมาหาจ๊ะจ๋าด้วยความสบายใจแล้วก็ความถูกใจในการบริการนะคะดูแลลูกค้าทุกท่านดั่งคนในครอบครัวดังดุจญาติมิตรแต่คิดตังเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ